ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างมักเลาะ Trip อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพามาเล่นน้ำตกอะไรวะวัด น้ำตกอยู่ที่วัดถ้ำสามเทพใช่ไหมพี่ สามเทพไปประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวพาไปดูว่าน้ำตกจะมีน้ำไหมแต่ที่เนี่ยวันนี้ก็รู้สึกว่าคนเยอะน่าดูเลยครับอ่ะ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินลงไปนะครับตอนนี้ก็ ทางค่อนข้างลื่นนิดนึงครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เออข้างหน้าครับเดินเนี่ยระวังสิบหมื่นนะครับเออสิบพันนะครับ สิบพันคืออะไรเหรอสิบพันก็คือหมื่นนะครับ <laughs> หมื่น ถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือหมื่นถ้าภาษากลางก็คือว่าระวังลื่นนะครับเออ นี่ครับตอนนี้ก็ บรรยากาศระหว่างการเดินก็ได้ยินเสียงน้ำตกซู่ซ่าซู่ซ่าตลอดทางเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ คือมันมันเพิ่งฝนตกใหม่ๆนะครับอากาศก็ชื้นนิดนึง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหอบแล้วไม่ไหว ร่างกายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับช่วงนี้ เดินขึ้นเขาก็จะเหนื่อยหน่อย อ่านี่ครับบรรยากาศข้างทางนะครับ เนี่ยเห็นร่องรอยแล้วครับนี่อ่ะเออ แต่ก็ยังไม่ใช่จุดที่ว่าเป็นน้ำตกของสามเทพนะครับ มีแค่ข้างทางนะครับเดี๋ยวไปดูว่า ข้างบนจะสวยขนาดไหน โอ้ยอุปสรรคอีกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ครับ ทางขึ้นค่อนข้างลาดชันนิดนึงนะครับเนี่ย ต้องขึ้นกระไดไปด้วยครับ โอ้ยทางค่อนข้างลื่นน่าดู ลื่นไม่พอชันด้วย นี่ครับ หลังจากการเดินมาชุดใหญ่ก็ มาโผล่ตรง ลำธารน้ำตกแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้างน้ำตก อ๋อครับเนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้ครับน้ำตกก็เป็นแบบหย่อมๆนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่ นี่ครับ ก็จะไหลลงไปข้างล่างนะครับในน้ำก็ถือว่าพอมีนะครับไม่ถือว่าแห้ง ใช้ได้ นี่ครับ หลังจากที่เดินได้มาสักระยะหนึ่งก็ เริ่มร้อนแล้วครับก็ต้องเริ่มปลดสัมภาระแล้วครับตอนนี้ ถอดเสื้อถอด แมส ถอดได้เพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียวครับ ในป่าด้วยไม่มีปัญหาหรอก ไปเดินต่อไปครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า น้ำตกสามเทพเป็นยังไงครับเดินต่อครับ นู้นครับมาเห็น เทือกเขาภูเขาซับซ้อนครับแล้วก็มีรู้สึกจะมีเมฆ อยู่เรียบนยอดเขาด้วยนะครับ ไม่รู้กล้องจะมองเห็นไกลอยู่แต่ว่า ถ้าเรามาดูด้วยตาเปล่าเนี่ยผมว่าโอเคสวยเลยอะบรรยากาศก็เนี่ยครับเพิ่งฝนตกใหม่ๆครับก็ประมาณนี้ครับ ดูครับเดินทางมาอ้าว ป่าทึบขึ้นไปทางไหนนะครับงานนี้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ทางนี้หรือเปล่า ลองไปดูครับ นี่ ถ้าเรื่องหลงป่าไว้ใจผมได้เลยครับ ครับหลงทางครับพอดีเจอชาวบ้านครับแต่ต้องขอทางหน่อยนะครับ ขออนุญาตครับไอ้น้ำตกสามเทพไปทางไหนเนาะ
กลับไปทางนี้
ทางนี้บ่ครับ เอา
กลับขึ้นเลย
เลย
ย่างย่างไปนำทางไปนี่โลด
ไกลป่ะครับ
กะบ่ไกลใกล้แล้วล่ะ
อ๋อครับ
เดินไปนี่ละมาจังใดค่อยสิมาสิมาเที่ยวบ่
ครับ ครับผม
โอ้ถ้ามาเที่ยวก็กลับขึ้นไปนี่ละนำทางที่มานี่ละ
ครับอ๋อใช่ว่าผม
แล้วก็ลงน้ำตกเล่นหมด
ใช่ว่าผมย่างไก่ป่ะครับ
ย่างย่างกายบ่กายน้ำตกบ่มันมีห้องน้ำอยู่เด้
ผม ผมมาเที่ยวแรกไหมครับ
อ๋อ ขึ้นมาหม่องใดบ่ได้ขึ้นน้ำตกบ่
บอครับ
โอ้ มันสิเป็นทางไปนี่ล่ะตามทางเข้าไปก็ฮอดไปจ้ะ
ครับ อ๋อ ใช่ว่านี่กำลังลงกำลังกำลังชิลงป่ะครับ
มันกำลังสิพากันลงจ้ะ
หมายพอดีไปน้ำเลย
เราไปพ่อน้ำตก เราไปพ่อน้ำตกเข้ารถอยู่นะฮะย่างตามทางเลย
ครับ
มันก็ย้อนขึ้นมาของเก่า
ครับหลังจากเดินทางป่าเดินหลงป่ามาไกลพอสมควรก็มาเจอ ชาวบ้านเก็บเห็ดครับก็โชคดีครับที่ว่า เจอก่อนชาวบ้านก็เลยเบรกผมไว้ก่อนว่าถ้าเกิดไปไกลกว่านี้อาจจะหลงไปไกลกว่านี้ครับ โอ้โห ยางมากนี่ปลาแบบเคี้ยวขนาดเลย
อืมแม่นมันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกทุงละห้าเอื้อไปจังได๋ <laughs> เป็นไว้สิละหาแต่มาเก็บแต่เห็ดแล้วไปกิน
ครับ ครับ โอ้ได้เห็นยังมั่งเนี่ยครับเนี่ย
อันอันนี้เห็ดเห็ดผึ้ง
เห็ดเพิงมาครับ
เห็ดผึ้งนกยูง
ครับ
ทุกอย่างหั่นล่ะ
ครับ ทางผิดแล้วครับ
แม่นมันจะไปนี่ล่ะทางนี่ล่ะ
โอเคโอเคครับผมครับผมขอบคุณครับครับผมนี่ครับมาถึงแล้วครับน้ำตกน้ำตกสามเทพ อ๋อบริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าไปวัดนะครับวัดสามเทพ แล้วก็ยังมาโผล่ตรงนี้ อ๋อครับ นี่ครับบรรยากาศ ผมจะพาไปดูตรงนี้ก่อน นี่ครับบริเวณข้างหน้าเราก็คือน้ำตกสามเทพนะครับ หลังจากหลงขึ้นป่าขึ้นเขาไปจน เจอชาวบ้านเก็บเห็ดก็พาลงมาครับก็เลยแบบ อ่ะเจอละ แต่ว่า เขาจะหาทางไปยังไงเลยครับ ถ้าไปทางนี้ก็ อือหือ โหดร้าย นะดูดิครับ แกไต่ได้แบบ อือหือ หรือไปฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้ก็ต้องใช้กายกรรมนิดนึง โอ้ฝั่งนู้นดีกว่าครับ ครับทุกคนอย่างนี้เราก็มาถึงบริเวณน้ำตกอ่าสามเทพแล้วนะครับนี่ตรงนี้ครับบรรยากาศ น้ำเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่า ปราศจากผู้คนครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ามายากครับ แต่ในความยากมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่าทำให้ธรรมชาตินี่ค่อนข้างที่จะดิบครับไร้การถูกทำลายนะครับนี่ผมพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับอันนี้ก็บริเวณส่วนด้านข้างของน้ำตก อ่าสามเทพนะครับ อะไรนะครับมายังไงนะครับ อะไรครับ ใช่ไหมครับอ๋อ ตอนนี้กำลังพากันปีนมาบนยอดน้ำตกนะครับ ไม่ใช่ยอดดิคือส่วนบนของน้ำตกครับเพราะว่าถ้าน้ำตกยอดจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นไปอีกครับ ที่ระวังสิบพันนะครับ <laughs> ครับระวังสิบพันครับอาจจะงงว่าสิบพันคืออะไรสิบพันก็คือระวังหมื่นครับ ภาษาอีสานหมื่นแปลว่าระวังหกล้มนะครับลื่นนะครับ อ๋อ ครับนี่ครับก็คือว่าเมื่อกี้เราอยู่บริเวณด้านล่างนะครับตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เนี่ยสังเกต สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นแนวหินชันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ว่าคนยากที่จะเข้าถึงนะครับก็เลยทำให้ความเป็นความเป็นธรรมชาติมันยังยังแบบยังดูดีอยู่ครับ นี่ครับคนนำทางมา หนูอยู่คนเดียวเลยครับ โอ้โห นี่ครับขั้นตอนการลงครับ ต้องค่อยๆย่างนะครับเข้าใจไหมครับ
ว่าอย่างนะครับ
ต้องค่อยๆย่าง
เดี๋ยวมันผิดทัน
นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ เล่นน้ำนะครับวันนี้โอ้โหเย็นมากเลยโอ้โหยอด ครับจะไปเราไป นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแล้วอ่ะตอนนี้ โอ้โห สุดยอด โอ้เยี่ยมเลยครับ ยังแจ่มครับอ้าวเฮ้ย เย็นมากมาก คุ้มค่ากับกับการเดินทางมานะครับ เนี่ยน้ำตก สามเทพครับ สุดยอด ฮ่าเป็นไงครับ อยากมากันไหมถ้าอยากมานะลงชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจัดมาให้จัดมาใหม่แน่นอน เนี่ยเนี่ยคนน้องพามาครับ ครับ หลังจากที่เล่นเล่นน้ำตกเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยว จะพาไปชมวัดครับ วัดเขาสามเทพนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หลังจากเล่นน้ำตกปุ๊บถ้าเกิดเห็นภาพแบบมีเส้นตรงกลางเนี่ยก็แสดงว่า เลนส์ GoPro มันแตกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ลื่นหกล้มตอนขึ้นน้ำตกครับ กล้องลงเต็มๆเลย <laughs> ไม่ได้ นี่ครับหาเก็บเห็ดครับ
นี่นี่ตรงนี้นี่
เนี่ยวิถีชาวบ้านนะครับอ่ามันนี่หมานป่ะครับ
เพิ่งมาครับ
หมกกะมาป่ะ
เพิ่งมาครับ
หาโอเคขอให้มันหมานไปเต็มตะกร้าด้วยครับ
ว่าคุณละจะไปหาวัดคุณละทีนี้
ครับ
ไปนี่เป็นวัดนะครับ
ครับ
หาหลวงพ่อคุณละว่า
ครับ เราจะ ขึ้นมาตรงจุดชมวิวอยู่ที่วัดนะครับ นำโดยเสือดำนะครับ ครับ แข็งแรงมากครับ โอ้โห มากระทืบลงแล้วสองเป๊ก โดไม่รู้ล้มอีกสามเป๊ก โอ้โหกลับถึงบ้านปุ๊บหลับเป็นตาย
หัวติดหมาหนึ่ง
ครับ
รถแบนสี่ตัวครับ
ครับ ไหนครับนู่นนะครับ
นั่นแหละนะ
อ่ะ ตามการชี้ครับ
ครับ
ภูนมสาวนะครับ
ครับ
อ๋อ
นั่นไงนะของแท้ครับ
ครับ อ่า
ของแท้
สาวสิบหกสาวสิบ
อันนี้อ้ออ้อ
อ๋ออ้อยครับโอ้โห
อ้ออ้อเลย ตั้งเต้าเลย
ครับ
สุดยอดครับสวยสวยงาม
ครับ นี่ครับ เราก็เดินป่าฝ่าดงก็จนขึ้นมาถึงจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับโอ้โหวิว ปึ๊บนี่นี่ครับโอ้โหแจ๋วแจ่มแจ้ง
ยอด
โอ้เทือกเขาแบบ ระยิบระยับเลยครับอืม
ทุกคน ฝั่งนู้นน่าจะไอ้สุวรรณคูหาฝั่งนู้น
ครับ
พวกครอบครัวเขามานั่นแบบนี้ ฝนตกเลย
ว้าย
โอ้
เอาขาหย่อน
เป็นไงพี่ข้างหลังเป็นอะไรครับเทือกเขาแบบเขียวมากเลยฝั่งนู้นน่ะสุวรรณเลยพี่
สุวรรณนะสุวรรณแถวนู้นนะ
อืม
แม่งก็ไปสุวรรณ ตรงนั้นวิวสวยสุดยอดครับ
ครับ
มามานั่งนั่ง
ครับตอนนี้ก็
ต้อง
หลังจากจุดชมวิวแล้วก็กำลังเดินทางลงเขานะครับ
น้ำตกครับ
อ่าลงไปจนจุดน้ำตกที่เดิมนะครับ ซึ่งไม่รู้ใครพามาใครมาหาเส้นทางนะครับ เป็นไงพี่ใครพามาครับ
อ่ามีคนเดียวแหละครับ
ครับ
ใหญ่ๆครับ
<laughs> ครับ อ๋อ พามาแบบไม่ไม่ค่อยปรึกษาสุขภาพเท่าไหร่ครับ
มาเปิด จอยลูกหลาย ที่พ่อทำนั่นแหละ ไม่ห้องเอาดีเอาดูดีก่อนเนาะ โอเคเลยครับ โอเคก่อนเลย ปลาจะล่มท่วมกัน สวยทุกจุด หานอน
ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงตรงบริเวณจุดที่เราจอดรถแล้วครับก็เตรียมตัวกลับนะครับ Let's go.